You?
Yes.
근데 why?
หลังกล้อง
เดินจุฬา
เห็นกับตาเลยอ่ะ
ตอนนี้ล่ามกับพี่เปิ้ลขิดแล้วนะ
남자
You?
Yes.
근데 why why yesterday me
เดินจุฬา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 
หลังกล้อง มีหอมนำจ้ะ
มีหอมหันน้ำจ้ะ
เห็นกับตาเลยอ่ะ
ตอนนี้ล่ามกับพี่เปิ้ลขิดแล้วนะ
웃는 것 봐. 이거 뭐라고 해요? 웃는 것 봐.
ดูขำสิ
도감씨. 도감씨.
อืมขำขำ
도감씨.
อืมอืมรอก่อนหมอรอก่อน
기다려달라고
왜요?
ทำไมอะคะ
왜?
จะพาไปกินข้าว
그 밥 먹으러 가자고.
아.
เฮ้ย
กดตะกร้าเลยค่ะเพื่อน
อ่า
데이트?
อย่า
Really?
แต่ถ้าวันนี้คุณไปเดทคุณก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับผมบอกอะไรเลยวันนี้ผมขอขโมยตัววันหนึ่งนะครับเออว่าผมไม่ได้ด้วยนะ เดี๋ยวถ่ายรูปมาให้ฟัง
ดู
ขิงพันไร่ We go eat กุ้ยช่าย
뭘 차이?
กุ้ยช่าย
뭘 차이?
ย่ากุ้ยช่ายกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายอร่อยอร่อยบอก
꿀차이, 꿀차이.
초
어! I like, I like, I like, I like. We tonight?
ย่า
아, 늦게까지 하는 데가 있어요?
มีร้านไหนเปิดดึกๆไหมคะ
คูบอล
คูบอลเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ผิดด้าน
오케이, good.
คืนนี้ขอโทษทีมงานด้วยนะครับ
ทุกคน tonight date.
วันนี้ไม่มีการประชุม meeting work นะครับผม no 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 คุณเบลไม่ต้องไปส่งกามินนะครับวันนี้
찰리.
ดีใจมาก ดีใจ ดีใจ นี่ดีใจยาดมมาไทยดีใจ
อ๋อ really?
กามินไม่ดีใจดีใจ long hair
I'm 찰리. 잠깐만. 야, 잠깐만, 잠깐만.
เฮ้
Are you okay? Are you okay? I'm not okay.